มาพี่พีทหนูจะสอนพี่พีทเต้น ก่อนลงไลฟ์มาอีกรอบนึงตรงนี้ ตึ๊กตึ๊ก เร็วพี่พีทเร็ว
เอาเอาเพลงอะไรมาเดี๋ยวเปิดให้ เป็น ทุกคนครับ
นี่ไง
เมื่อพี่บี้มาสอนเรา
นี่นี่หนูมี
จึ๊กจึ๊ก
ปึ๊บปึ๊บ เอาใหม่พี่พีทงี้ ดูดินี่นี่ เออแล้วก็เอางี้ เออ เอามาให้ติดกัน
อะไรติดกัน
เอาแบบเอาผ้าเมื่อกี้ให้ติดกันก่อนตึ๊ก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 เร็วกว่านี้ แล้วก็ต่อ อ่ะมาเอาให้ติดกัน ตึ๊กตึ๊ก ตึ๊ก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  มานี่ด้วย โอเคเอามาตึ๊กตึ๊ก ตึ๊ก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 โอเคเอาติดกันใหม่หนึ่งสองสามตึงตึงตึงเอาให้ทันสิตึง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 หนึ่งสองสามตึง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 ใกล้ละโอเคหนึ่งสองสามไปเริ่มตึงตึง ตึ๊กตึ๊กตึงตึง ตึ๊กตึ๊กตึง
ตึกตึกตึก
เออหนึ่งสองสามตึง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 เออ แล้วก็ตึงตึงต่อ แล้วก็ชี้แล้วก็คราวนี้ขึ้น เอาใหม่มาตึ๊ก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 ตึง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  เอาเอาให้มันติดกันก่อนทำก่อน ตึ๊ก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 ต่อต่อไปขึ้นบนปึ๊บตึ๊ก เอาเอาให้เข้าจังหวะ ยังยังตึ๊กตึ๊กตึงตึง เอาใหม่ หนูก็ไม่ค่อยได้หรอก เอามาพี่พีท หนึ่ง เตรียมตัว ยัง ไปตึ๊ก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  โอเคยัง
ทุกคนโอเคยัง
เดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวหนูบอกให้ไปนะแล้วพี่พีทำนะ
อ่ะ
เตรียมตัวเอ้ยไม่ใช่ เตรียมตัวตึ๊กตึ๊กตึ๊กไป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  มือแล้วอีกการหนึ่งตึ๊กตึ๊กแล้ว
ได้ยังได้ ขอบคุณนะครับ
เอาใหม่ นี้นี้คือเขาวงกวาดมือพี่พีท
ได้แล้วมีคนบอกว่า
นี้ดื้อดื้อดื้อตึกตึกตึก อ่ะมาเดี๋ยว พี่พีทเตรียมตัว ไป กวาดมือ
เหรอ
เคาะเคาะ เอาใหม่มาเอาใหม่ ตือตือตือไปตือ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 ถูกต้องเอาใหม่เอาให้คล่อง หนึ่งสองแล้วตือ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 เร็วกว่านี้เอาใหม่หนึ่งสองสามตือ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 เออหนูก็ชี้มั่วคือคางก่อนสิคางก่อนเอาใหม่ตึ๊ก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  เอาใหม่ หนึ่งสองสามตึ๊ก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 ไปแล้วมือตึ๊ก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 เออเอาใหม่หนึ่งสองสามตึ๊ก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 เอาชี้นิ้วชี้เอาให้ทันก่อนตึ๊ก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  เอาเอาใหม่ ตึ๊กตึ๊ก เราต้องมีจังหวะในหัวใจด้วยพี่คิดก่อนสมองต้องคิดด้วยว่า มันลงจังหวะปึ๊บหนึ่งสองสามปึ๊บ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 นี่คิดมีสมองในสติคิดยังเริ่มคิดจังหวะยังเริ่มแล้วเนาะโอเค นี่นะ ทุกคนว่าเริ่มคล่องขึ้นยัง หนึ่งสองสาม
เก่งแล้ว
ตึ๊ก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  โอเคยังเดี๋ยวเข้าจังหวะ หนึ่งสองสาม เตรียมตัว ไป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 เลยเห็นไหมบอกแล้วว่าเธอต้องทำให้ได้คล่องก่อน
เก่งแล้วพี่ทุกคนชมว่าเก่งแล้ว
ตึ๊ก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 
บุ๋มเต้นได้แล้วนะ
ตึ๊กตึ๊ก
อ่ะจริงๆหนูเต้น
หน้าหนูเป็นอย่างนี้แล้วไม่ให้หนูเต้น
เออน่ารักดี อ่ะ บุ๋มเต้นได้แล้วจริงๆเขาซ้อมมาครับอ่ะพร้อม
อ๋อลึก
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาตั้งแต่แรกเลยสายอยู่ เจ๋งฮะ
เต้นได้แล้ว หนูจำท่าได้แล้วเหลือแค่โยกโยกมันยังไม่ได้ยังไม่ได้ซ้อม
<laughs> ตื่นเต้นตรงจังหวะด้วย
อีกเพลงหนึ่งง่ายกว่ามานี่ครูสอนให้
เพลงนี้แหละต้องเอาเพลงนี้ให้เป็น
อ่ะ เอาอีกเพลงหนึ่งง่ายกว่าจริงๆพี่พีท ทำนี้ตบมือ ดูนะหนึ่งสองสามสี่ ง่ายปะ เนี่ยหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้ ปึ๊บแล้วก็ทำท่าเหมือนหลอกผีหลอกปึ๊บแค่นี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ปาดหน้าผีหลอกแค่นี้ ยังไม่จบ ตัดตันดูแอนทอรมาหนึ่งสองสามสี่ผีหลอกแม่ แล้วก็หลังจากนั้นทำท่านี้ ตื้อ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  สองสามสี่ห้าหน้าผีหลอกปุ๊บแล้วก็มือสั่นข้างๆตื้อตื้อแล้วก็เป็นไก่สี่ทีหนึ่งสองสามสี่แค่นี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ปาดหน้าข้างเดียว แล้วก็เป็นอย่างนี้ กวาดมือ แล้วก็ทำให้อย่างนี้
เยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
แค่นี้จบแล้วเพลงมีแค่นี้เลย
อ่ะมา
ไก่ไก่ ปาดหน้าข้างเดียวปาดแล้วก็ แค่นี้เองเสร็จแล้วเพลง
จบแล้ว
เออเพลงน้อย
มาตั้งกล้องอ่านเลย
พี่พีถูล้างหน้าอยู่ เอาใหม่มา หนึ่งสองสามไปพร้อมกัน ตึดหนึ่งสองสามตึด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 เอ้ยหนูก็ลืมมันหนึ่งสองสามตึดตึดตึดตึ
สี่อ่ะถึงสามเอง
ด เอาเหรอ
อ๋อ
ตึดตึดตึด เดี๋ยว
แล้วคือวิธีเต้นอ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ได้ดูจังหวะเลยนับอย่างนี้เลยแบบ
สี่เอง ฉันบอกเขาผิดด้วยซ้ำ
อ๋อคือหนึ่งสองสามสี่แล้วก็แบบหนึ่งสอง
แล้วไงต่อ ไม่ใช่
เนี่ย นี่ก่อนแล้วก็นี่
ไม่อย่างนี้ใช่ปะแล้วก็เป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นตื้อตื้อตื้อแล้วก็เป็นไก่
อ๋อ
แล้วก็เป็นไก่
อ่ะ
พอเป็นไก่เสร็จแล้วก็ปาดข้างเดียวแล้วก็มาเป็นอันนี้ปาดนิ้ว
แล้วก็จบเลย
แล้วก็เป็นตื้อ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 เออ เอายัง ไปส่งเก่งซะละจริง นับถูกแล้วอะไรแล้วก็แบบ คือฉันลืมไม่ได้เลยแล้วฉันก็ไม่ได้เต้นเก่งแกนึกออกปะมา หนึ่งสองสามเดี๋ยวเพิ่งนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ไก่ไก่ โอเคยัง อ่ะไป ไป ไป ปาดหน้าปาดเดียวแล้วก็ขึ้นหัวสองอัน เออเอาเลยยัง ไป ปาดหน้าผีหลอกปัดหัวปัดหัวแล้วก็ไก่ไก่ ปาดหน้าคันเดียวชี้แล้วก็หัว พอได้ไหมแม่ พอได้ปะ พอได้ยัง